สาวเกษตรอินดี้สวัสดีจ้าจ้าก็ มื้อนี้พามาเบิ่งเรื่องอันนี้เด้อค่ะ คือว่าตอนนี้กำลังสิเฮ็ดอันโครงสร้างคอกแพะและคอกงัวเด้อจ้าเบิ่งตามนี้เด้อจ้าไอ้ หม่องนี่สิเป็นยก อ่าโครงสร้างจังซี่เนี่ยอันตัวนี้นี่สิเป็นคิดเองเด้อจ้าก็คือ กำลังสิให้อันสร้างเฮ็ด เป็นเสาสิบแปดต้นจ้ะก็สิเป็นยก อ่าดำๆจังซี่จ้ะสิเป็นอยู่แปดต้น จ้ะเป็นคอกแพะเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็ฝั่งนี้ท้ายๆนี่สิเป็นคอกงัวเด้อจ้ะ บัดนี้ก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้สร้างเพิ่นกะมาลงงานเป็นมื้อแรกเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศอัน มื้อนี้มีสร้างมาสามคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เอ่อ คือคอกแพะเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องเฮากะ ได้มีการตำอีดว่าว่าสิเฮ็ดโครงสร้างเป็นเหล็กแล้วก็หลังคาเมเคิลชีตจ้ะเนี่ยนะจ้ะ อ่า ก็คือกว้างล็อกละสี่ทั้งเบิดหาล็อก กว้างสี่คูณสี่เด้อจ้ะ อ่า ตามยาวก็คือถ้าเป็นโรงเรือนขนาดโรงเรือนก็คือ แปดคูณยี่สิบเฉพาะเสาเสาสิบแปดต้นค่ะจังสี่เด้อจ้ะ ก็แต่ว่าที่นี่เอ่อเพราะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเฮ็ดให้เอ่อพวกราคาเหล็กทองหยังค่ะ ขึ้นหลายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง งบประมาณก็เลยบ่พอก็เลย อ่าเว้าให้ฟังว่ามีการณตอนนี้เฮาก็เลยมีการปรับเป็นว่าเอาไม้ในสวนเจ้าของแม่จ้ะเนี่ยจ้ะ ไปจ้างสร้างเพิ่นมาแปะก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละจ้ะ เป็นพวกอันกฐินนรงค์ค่ะ กฐินนรงค์เอ้ยแล้วก็ ไม้แดงนิดหน่อย ประดูต้น อะไร นิดหน่อยจ้ะส่วนใหญ่ก็สิเป็นกฐินนรงค์กับพวกไอ้ ไม้เนื้ออ่อนอ่าต้นต้นเหลื่อมไหมคะพี่น้องไอ้ บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าต้นเหลื่อม กาบัดนี้ต้นเหลื่อมนี่สิกามาเฮ็ดแป้นนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะกะเพิ่นก็ได้แปะออกมาให้แล้วจ้ะเนี่ย ค่าแปะไม้ทั้งเบิดนี่ อยู่ที่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ กะจักสิว่าถูกหรือว่าแพงกว่าเหล็กก็บ่ฮู้เด้อจ้ะ <laughs> ตามอีดว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดนี่ก็คิดว่า สิได้ถูกเพราะว่าเจ้าของมีไม้เจ้าของบัดนี้พอแปลว่ามาแล้วนี่ก็โอ้บ่ก็บ่ถูกเด้อจ้ะแต่ก็สิถูกกว่าเหล็กอยู่ดอกจ้ะ แต่กี้น่ะน่ะเหล็กนี่ สิถูกกว่าไม้ณตอนนี้นี่เอ่อเหล็กมันขึ้นแพงพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าของก็คิดเอาเองนะคะว่าถ้าเอาไม้เจ้าของมันสิถูกกว่า จ้ะก็นี่เด้อจ้ะมื้อนี้สร้างเพิ่น มาลงงานจ้ะ สามคนเด้อจ้ะนี่คือบรรยากาศ มื้อนี้เป็น มื้อเริ่มต้นมื้อแรกจ้ะ จ้ะนี่เด้อจ้ะไม้ ตามอีดเอ่อว่าสิเฮ็ดคลิปพาไปเบิ่งเพิ่นเลื่อยไม้อีหยังจังซี่นะจ้ะแต่ว่าก็ยุ่งก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยมาอีกเทื่อนึงก็คือจ้างคนออกมาแล้วเด้อจ้ะ จ้างขนออกมาแล้วอันนี้ จ้ะบัดนี้เว้าเรื่องโรงโรงเรือนแพะพี่น้องอันนี้เด้อจ้ะก็สร้างบ้านเฮา อยู่อำเภอภูเวียงนี่ล่ะค่ะ เฮาอยู่บ้านหนองกุงธนสารเพิ่นกับอำเภอเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละหมู่บ้านจ้ะได้สร้างอันหามาจากในเน็ตนี่จ้ะก็เลย ให้เพิ่นมาลงงาน บัดนี้โครงสร้างจังซี่นี่เพิ่นว่าเป็นไม้นี่ มันสิยื่นโพดถ้าเป็นสี่คูณสี่ก็เลยต้องมีการปรับโครงสร้าง มาเป็นที่สามเมตรห้าสิบคูณเมตรคูณสามเมตรห้าสิบจ้ะ จากอันยี่สิบเมตรยี่สิบสองเมตรความยาวหลังคามันก็สิลดลงมาเหลือประมาณสิบเก้าจุดห้าจ้ะก็จำเป็นต้องปรับเพื่อว่า เพื่อว่าบ่ให้ไม้มันแอ่นหรือเสียรูปหยังซี้พี่น้องจ้ะ กันนี้เด้อจ้ะมื้อนี้กะสิบเนี่ยค่ะพามาเบิงฝนตกไปสามเทื่อแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ จ้ะ
ว่าหมองนี่อ่อนนี่นี่คือบ่อยู่ซื่อหมองนี่แหม
จ้ะ
มันเป็นหนามันซื้อ
จ้ะ อันมองเฮ็ดคอกแพะนี่ก็สิอยู่
แล้วเนี่ย
ตรงข้ามกับหน้าบ้านเจ้าของจ้ะพี่น้องเนี่ยนี่เด้อจ้ะบ้านเฮาตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ยจ้ะ ห่างกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเมตร จากหน้าบ้านเฮาก็ย่างมาคอกแพะอะค่ะที่วางแผนไว้ แล้วก็ล็อก ล็อกแรกข้างหน้านี่คิดว่าสิยกขึ้นอันให้ สำหรับคนเฝ้าแพะนอนเฝ้าแพะยามกลางคืน เพราะว่ามันอาจสิมีป้อนนมพวกลูกอ่อนอหย่างจังสี่ตีหนึ่งตีสองถ้าลูกอ่อน พวกแฝดพวกหยังที่ที่เฮาแยกเลี้ยงอะพี่น้องเฮาเฮาต้องมีการลุกกลางคืนก็เลยสิคิดอันเฮ็ด ห้องเจ้าของนั่นล็อกหนึ่งแล้วก็ห้องแพะสองล็อก กับอีกสองล็อกข้างหลังก็คือเป็นล็อกคอกงัวจั่งซี้เด้อจ้ะ อืม กะ อันนี้กะมาเว้าสู่ฟังแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้วิถีชีวิตเกษตรกร ตั้งแต่ลางานมาอยู่บ้านก็ยังบ่ได้เฮ็ดงานดอกจ้ะอันนี้ก็คือว่าเฮาใช้งบสินเชื่อกู้ธกสออกมาเด้อจ้ะ จ้ะก็ เอ่อธกสเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาเบิ่งงานอิหยังซี้จ้ะเพิ่นก็ต้องมีการตรวจเขาก็บ่ได้โอนเงินทั้งเบิด จ้ะเขาสิโอนเป็นงวดธกสนะจ้ะเขาสิโอนสองงวดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาก็มีการอัน อ่าฮู้แล้วล่ะว่าค่าใช้จ่ายที่เฮาสิใช้ในการสร้างมันก็สิอยู่เฮากักไว้ล็อตแรกเลยนะจ๊ะ ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังก็ แต่ว่าอันนี้สิเป็น จ้างเพิ่นให้เฮ็ดยกมุ้งแล้วก็ยกโครงสร้างไว้ แล้วก็บันไดนิดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิมาบอกตอนอันขึ้นโครงสร้างแล้วนะจ๊ะว่าสิลักษณะเป็นจังใดจังใดก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อจ้ะก็ให้ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้ะว่าเฮ็ดอันคอกแพะ แล้วก็เดี๋ยวสิมาบอกอ่าเรื่องราคาสร้างหรือว่าอุปกรณ์อ่าเดี๋ยวสิสรุปไปให้ในคลิปสุดท้ายเด้อจ้ะก็มื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศสิล่ะพี่น้องบรรยากาศดีแฮงเด้อจ้ะที่สวน อ่าฝนตกสามรอบอ่ะอันสร้างก็ เลย แล่นลบ แต่ก็ข้อข้อดีคือบ่บ่ฮ้อนเด้อจ้ะสำหรับสร้างมื้อนี้มาลงลงเวียก กะมื้อนี้คลิปนี้กะเอ่อ ลาไปก่อนเด้อจ้าก็ติดตามสำหรับคนที่อยากสิเฮ็ดโรงเรือนงัวโรงเรือนแพะอหย่างสิกะเอาไว้ศึกษาว่ามันมันสิถูกบ่เฮ็ดไม้หรือเฮ็ดเหล็กดีนะคะในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้มันก็สิแล้วแต่ว่าตัวเฮาน่ะมีมีต้นทุนอีหยังอยู่นะจ๊ะ กะ เอาไว้เป็นคลิปเคสศึกษาเด้อจ้ะพี่น้องบ่ก็บ่บ่ว่ากันผิดถูกบ่ว่ากันเด้อจ้าก็คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ